ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลเมสี Uc พระโคซิ่งและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก็พบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ ก็มารีวิวงัวชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับ ยังท่านได้พ้อเจ้าของก็รีวิวไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปขอนำเรียนว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวเลหลัง ขายต่ำทุนให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามทางช่องและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับ เป็นงัวส่งฟรีเก็บปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เข้าเรื่องกันนะครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง เปิดหม่องมันแล้วเปิดเอาเลยครับพี่น้องครับ เปิดราคาหม่องจบกันเลยครับพี่น้องครับ แต่ซื้อได้ให้ซื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมมีอะไรเป็นชุดให้ เป็นแม่แยกลูก เคยได้ลูกมาหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ เอาไปนับมื้อรอผสมได้เลยนะครับพี่น้องครับ สูงก็สิบ่หลายดอกครับ 125 บวกลบ 2 นี่ครับพี่น้องครับ สดๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกเมีย งัวลูกแรก แม่ลูกสูง 120 บวกลบ ลูกสาวอายุ 2 เดือนนะครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่หนึ่งนี่มีตัวแม่ทั้งหมดสามตัวนะครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มต่ำทุนครับพี่น้องครับ 23,000 บาท ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ผูกล่ามได้เชื่องๆครับพี่น้องครับ กินหญ้าดี ผู้ใดทุนหน่อยๆ เอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ต่อยอดเป็นเงินฝากเงินออมได้ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ งัวตัวละบ่ถึงหมื่นเนาะครับพี่น้องครับ ครับ มันชัดๆครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ต้องมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับ ชุดสามตัวผ่านไปนะครับ บัดนี้มาเบิ่งชุดสี่ตัวครับ ตัวเมียทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ลูกผสมบราห์มัน อายุ 5 เดือน สูงบ่ถึงเมตรนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็แม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่ 125 บวกแน่ครับ ลูกสาวอายุ 2 เดือนกว่า ลูกสาวผสมซาโลเล่ครับ ลูกสาวหน้าขาวนะครับ งัวผสมเล่มันก็จังซี่แหละครับพี่น้องครับ ครับ ตัวแม่เพิ่นครับ สดๆครับพี่น้องครับ ครับ ไทยเนี่ยจัดครับพี่น้องครับ นี่ครับ กับแม่สาวอายุ 12 เดือน สูงเมตร 20 บวกลบครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่สองนี่ ตัวแม่ทั้งหมดสี่ตัวครับพี่น้องครับ สี่ตัวนี่เอาไปในราคาสุดคุ้มเงินครับ 30,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065 207 6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ขอคนพร้อมจบเด้อครับ ราคานี้ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับงัวตัวละบ่ถึงหมื่นเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวดีเด้อครับพี่น้องครับบ่เป็นงัวเสียครับพี่น้องครับ มันขายยากหลายก็ธรรมดาครับพี่น้องครับก็ต้อง อย่างที่ผมนำเรียนหลายๆคลิปถ้าได้ กู้หนี้ยืมสินเฒ่าแก่มาซื้อเราก็ต้องหมุนเอาเงินออกให้เพิ่นครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวตีขาดทุนหรอครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจคนขายน้ำครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ ขายถึกๆครับพี่น้องครับ วันนี้มาเมืองชุดหาโตครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่ตัวดำนี่ก่อนครับ อันนี้เป็นแม่ลูกเมียลูกสาวอายุ6 เดือนแม่รุ่นท้องนะครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่นนะครับ นี่ชุดที่3ครับพี่น้องครับนี่ตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ ตัวแม่ตัวดำเขาบ่บี้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่เพิ่นออกจากชุดนี้นะครับ ไปน้ำคุณไป นี่ครับตัวเมียเพิ่นแม่ลูกเมียแม่รวย120บวกลบนะครับความสูงครับ ลูกสาวสี่เมตรเชียงๆนี่แหละครับพี่น้องครับเมตร5นี่แหละครับ นี่ครับคมนี่ผ่านไปครับอันนี้แม่ลูกผู้ ลูกบ่เกินตัวที่3นะครับแม่กับรุ่นท้องครับลูกชายอยู่7 เดือนครับพี่น้องครับแม่ก็120บวกลบครับพี่น้องครับ สดๆเฉาเตรียมปากอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ ครับแล้วก็ แม่สาวอายุ10 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสูงเมตร5บวกไป5 เมตร 10นี่ครับพี่น้องครับ สำหรับหาตัวนี้เอาไปแค่38,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ38,000นะครับหาตัวครับ เห็นกันชัดครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดที่3นี่ครับพี่น้องครับ ชุดที่3หาตัวเด้อครับพี่น้องครับตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่สี่รุ่นท้อง2เด้อครับพี่น้องครับแค่38,000ครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกเหมือนนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ12ตัวครับพี่น้องครับ ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย11ตัวรุ่นท้อง2ตัวครับพี่น้องครับ ในราคาสุดคุ้มเงื่อนครับเอาไป90,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ามันไกลกันหลาย ก็ซอยค่ารถค่าน้ำมันทางข้อน้ำครับพี่น้องครับ บ่ได้คิดเป็นกิโลบ่ได้คิดเป็นเที่ยวเต็มมับดอกครับพี่น้องครับพูดคุยกันซอยกันเล็กๆน้อยๆมาเด้อครับพี่น้องครับ ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับบ่แม่นงัวเสียนะครับงัวดีครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ขายลำบากแน่หน่อยทางคอกทางช่องยูทูบเฮาก็เล่หลังออกแบบขาดทุนเลยครับพี่น้องครับ ครับสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าขายถืกแล้วก็สิ แห่งตัวกันไปส่งแล้วบ่เอานี่ก็บ่ได้การเด้อครับพี่น้องครับ ต้อง ต้องเชื่อมั่นในตัวเจ้าของครับพี่น้องครับว่าซื้อได้ก็จงโทรสั่งครับพี่น้องครับเพราะว่างัวเฮานี่บ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ งัวไปฮอดบ้านฮอดซองทางคอกก็จ้องสิไปเก็บเงินนำครับพี่น้องครับ นี่ครับก็เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์ มาทางช่อง YouTube ทางคอกก็บ่ได้ค่อยเข้าไปตอบในช่องบันไดครับพี่น้องครับนอกจากโทรมาถ้าบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากนะครับพี่น้องครับฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเขาเมืองคลิปน้ำนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ที่บ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์บ่ได้ขายคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ เน้นขายความจริงใจครับชุดนี้ขาดทุนอีหลีครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้ไปก็สุดคุ้มเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ